สวัสดีครับวันนี้ก็ มาถ่าย รุ่นที่คัดลูกไปรอบแรกให้ดูนะครับรุ่นนี้อ่าปีนี้นะครับอยากจะบอกว่า ลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับก็คือขนาดมันเนี่ยครับมันไม่ยาวเหมือนปีก่อนนะครับก็เป็นเพราะสภาพอากาศนะครับ ก็เดี๋ยว รุ่นนี้นะครับถ้าลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวผมขึ้น ปุ๋ย ตัวยิบห้าเจ็ดเจ็ดตัวหน้าสูงกลางท้ายต่ำนะครับ ใส่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ แคลเซียมโบรอนที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้คือห้ามขาดนะครับแคลเซียมโบรอนและก็สาหร่ายอะมิโนตัวเนี้ยห้ามขาดเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม สูตรตัวหน้าสูง กลางท้ายต่ำ นะครับอันนี้พ่นเนี่ย ผมพ่นอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับถ้าว่างถ้าแบบว่างจริงๆก็สองครั้งนะครับสองครั้งเดี๋ยวมาดูกิ่งอื่นบ้างนะครับ ถ้าถ้ารุ่นนี้มันพอต้นนะต้นนี้จะเก็บไว้สักหกสิบลูกถึงหกสิบห้าลูกนะครับ เนี่ยนะครับ กิ่งนั้นก็ยัง ตัดออกยังไม่หมดนะครับเอาแค่ลูกเดียวเองนะครับลูกเดียว เนี่ยครับอันนี้คัดเหลือลูกหนึ่ง กิ่งนี้ก็อันนี้น่าจะไว้ได้ เนี่ยกิ่งเนี้ยครับ ผมขอไว้แค่สามลูกเองนะครับสามลูกเองเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ไว้หนึ่งลูกนะครับตรงนี้ก็ หนึ่งลูก เดี๋ยวตรงนี้อาจจะเอา ออกนะครับ ก็โดยรวมนะครับโดยรวมเนี่ยข้างบนเนี่ยผมแต่งไปรอบหนึ่งนะครับต้นนี้ เนี่ยรู้สึกว่าดอกแรกเนี่ยนะครับรุ่นรุ่นไข่นกเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนะครับขนาดลูกนะครับ ก็เลยบางต้นเนี่ยก็เลยไข่นกนะครับอันนี้ อ่านี้อันนี้ก็เพิ่งจะบานนะครับ เนี่ยมีมีดอกที่เพิ่งจะบานด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่เอานะครับเพราะว่ามันรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องเนี่ย ติดลูกแล้วนะครับอันนี้ กิ่งนี้เดี๋ยว สองลูกเองนะครับกิ่งนี้จะเอาสักสองลูกอันนี้ผมลองไว้ดูสี่ลูกนะครับ สี่ลูก เดี๋ยวมาดูว่าอันไหนที่บิดเบี้ยวนะครับที่ทรงไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอ ขอเด็ด อันนี้ทิ้งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับทรงเขาไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ ทรงเขาไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นปุ๋ย ได้เลยนะครับ สามตัว นะครับ หรือก็จะใส่อะโตนิก เพิ่มไปได้นะครับเพิ่มไปได้ อันนี้ ต้นนี้ที่เหลือรุ่นรุ่นที่กำลังบานหรือหางแย้เนี่ยก็มีอีกนะครับ น่าจะสองรุ่นอย่างต่ำนะครับรุ่นนี้หนึ่งรุ่นนะครับต้นเนี้ย ผมจะไว้เป็นกิ่งไว้นะครับกิ่งนี้ก็เป็นนกกระทากับนกกระทาไปเลยแล้วก็กิ่งไหนที่เป็นหางแย้หรือรุ่นเดียวกันก็ไว้เฉพาะ พวกหางแย้นะครับอันนี้ก็ แค่นี้ก็แบบมั่วมากๆนะครับดูแลค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงปีนี้ ต้นนี้ก็ไว้สักยี่สิบลูกได้นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับดู ถ่ายไกลๆให้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็โซนตะวันออกยังไม่ ยังอยู่ที่ระยะ ขึ้นเกล็ดนะครับพลิกลูกขึ้นเกล็ด นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนะ โอเคนะครับอันนี้ก็วันนี้เดี๋ยวผมมาเด็ด อันไหนไม่ไปก็เอาออกนะครับ กิ่งนี้ผม ไว้สามลูกเองนะครับเดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ยใกล้ๆโคนกิ่งเนี่ยมันต้องไว้เป็นคู่หรืออาจจะไว้เป็นสามเลยนะครับเป็นพวงถ้าถ้าอยากให้โตเนาะถ้าอยู่เดี่ยวๆมันจะไม่ค่อยโตนะครับมันจะไม่โตเลยมันจะ เลี้ยงไม่เก่งใช่ๆตรงเนี้ยปกติเขาจะเอาออกสามสิบเซนติเมตรนะครับ อันเนี้ยถ้าคนที่ไม่เคยแต่งก็แบบว่า อาจจะตกใจแบบกลัวนะครับไม่ไม่ไม่อยากกล้าแต่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันจะพากันเสียหมดทั้งกลุ่มนะครับถ้าถ้าไม่รีบแต่ง มันจะเสียทรงบิดเบี้ยวหมดนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับบอกเลยรุ่นนี้ไม่ต้องเสียดาย ผมไม่ได้หยิบครีมมานะครับอันนี้ก็ มาครั้งที่สองเนาะผมมาสอยออก วันก่อนก็สอยไปครั้งนึงนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมา ติดตามดูอันไหนที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยบางทีเขาจะสลัดอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมจะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้เขาสลัดเองนะครับ ผมจะแต่งอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรุ่นนี้ อันไหนไม่ไปก็ เอาออกดอกรุ่นสุดท้ายก็เอาออก ปีนี้ลูก อยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับ วิธีดึงเนี่ยมันหลายวิธีนะครับอาจจะใช้จิ๊บพวกนี้ฮอร์โมน นะครับพ่นก็ได้นะครับ จะมีหลายแบบลองไป ศึกษาวิธีใช้ดูนะครับ แต่ผมใช้สูตรปุ๋ยเหลวนะครับแบบน้ำยี่ห้าเจ็ดเจ็ดพวกนี้นะครับ ตัวหน้าสูง พ่นนะครับอันนี้ก็ นี่นะครับเหตุผลที่เราต้องเอาออกนะครับอันเนี้ย มันจะมีแค่หนึ่งภูสองภูเองนะครับไอ้ฝั่งนี้มีเม็ดหนึ่ง ซึ่งลูกแบบนี้มัน ตกไซส์นะครับตกไซส์มันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาออก แต่ถ้าเราเราไม่เหลือเลยมันเหมือนมัน มันออกน้อยมาก ในต้นเนี่ยมันออกมันออกน้อยหมายถึงว่าติดลูกน้อยพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องไว้นะครับอันนี้ เดี๋ยวจะมันเด็ดออกหมดตามผมนะครับ บางต้นผมก็ไม่ได้เด็ดโหดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยว ค่อยมาสอยออกนะครับ กิ่งหนูโคตรเยอะเลยนะครับ ข้างบนนี้ยังมีอีกเยอะ ต้นนี้ผมไว้ ประมาณสามสิบลูกนะครับสามสิบลูกสามสิบห้าลูกนี่ก็ผมถือว่า ยังยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ เนี่ยเหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้น่าจะบานช่วงที่อากาศค่อนข้างที่จะ ช่วยนะครับในการเจริญเติบโตของลูกนะครับอากาศเอื้ออำนวยเห็นได้ว่าลูก ลูกก็จะสวยนะครับต้นนี้ เนี่ยครับกิ่งนี้เดี๋ยวผมขอ ตัดออกเลยนะครับเนี่ย เอาแค่สองลูกนะครับสองลูกเนี่ยสามลูกยังหนักนะครับผมว่า อันไหนที่เบี้ยวๆเอาทิ้งให้หมดนะครับ อันนี้ก็ ไม่ไปนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ให้ใช้กรรไกรดีกว่านะครับมัน เราค่อนข้างที่จะ ต้องระมัดระวังนะครับนี้อันนี้ดอกหลังนะครับจะเอาออก อันนี้ใกล้ใกล้นะครับอันนี้ อันนี้เอาออกไปเลยนะครับ ใกล้อันนี้ก็สวยนะครับแต่ว่ามันอยู่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวมันแพ้กลุ่มตรงนี้ถ้าดึงอาหารนะครับกิ่งนี้เอาลูกหนึ่งนะครับ เอาลูกหนึ่ง อันเนี้ยเสียแล้วนะครับเสียแล้ว เห็นไหมนี่ มีตรงนี้มีน่าจะมีเม็ดหนึ่งฝั่งนี้นะครับที่เหลือก็หนึ่งภูสองภู มีสองภูนะครับหนึ่งภูสองภูอาจจะมีสามภูหนึ่งเม็ด อาจจะได้ เอ บี นะครับอาจจะไปได้อีกรูปแบบเนี้ย แต่ว่าอันนู้นสวยกว่านะครับผมเลยดึงออก เหมือนกิ่งกิ่งนี้กิ่งนี้เขาไม่มีไม่มีลูกเลยนะครับ ไม่มีลูกขนาดไข่นกเดี๋ยวผมก็ไว้รุ่นหางแย้รุ่นเนี้ยไว้นะครับ แต่กิ่งนี้มีนะครับเดี๋ยวก็ใส่ออก โอเคเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเผื่อเลือกนะครับ ข้างบนก็ ต้นนี้ยี่สิบลูกก็ยังต้นสาวนะครับกิ่งก็ไม่ได้โตเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะไว้ยี่สิบลูกดูนะครับต้นนี้ก็น่าจะเพียงพอแหละนะครับเดี๋ยวผมเน้นป้อนอาหารที่ลูก สัปดาห์ละครั้ง จะป้อนก็ต่อเมื่อนะครับรุ่นนี้เราก็ไว้วางใจแล้วนะครับมันติดค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วถ้าไม่มีใบอ่อนเนาะใบอ่อนก็จะ ไปหลุดตอนที่หรือบิดเบี้ยว ตอนที่ลูก ไข่นกกระป๋องนมไข่นก ไก่ไข่ไข่ห่านนะครับไข่ห่าน นี่รุ่นน้อง อันนี้ไม่รู้ไปอีกไหมอันนี้เอาออกนะครับ อันนี้ ไม่สวยนะครับรุ่นพี่ผมเอาออกเนาะ เอารุ่นนี้ดูนะครับเดี๋ยว อันนี้สองลูกกิ่งนี้นะครับ เหลืออีกห้าลูก โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนะครับอันนี้ก็ฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้บ้างนะครับ รุ่นนี้ผมรุ่นที่บานก่อนนะผมมีประมาณสัก น่าจะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยลูกได้นะครับผมคิดว่าเนาะ รุ่นเนี้ย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่กำลัง เข้าเกตรุ่นนี้นะครับรุ่นเนี้ย รุ่นที่สองเขาค่อนข้างห่างอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเด็ดทิ้งไว้ก่อน ข้างบนก็เนี่ยครับรุ่นเนี้ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี้ยังเยอะอยู่นะครับด้านบน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งก่อนนะครับ อันนี้ก็บอกวิธีการดูแลหลังจากนี้นะครับ ที่เหลือก็ยาแมลงดูสังเกตนะครับ แมลงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เพี้ยปุยฝ้ายเพี้ยแป้ง มดนะครับ ถ้ามีมดเนี่ยแน่นอนนะครับ มันมากับเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแป้งอยู่ก็จะเกิดระดำนะครับ ศัตรูศัตรูตัวแรกก็จะเป็นมด เนี่ยก็อยู่ระยะนี้ครับ ต้นนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ลูกนะครับ ถือว่าก็ ยี่สิบห้า ลูกก็ยังหนักนะครับ ผมคิดว่า เพราะว่ากิ่งเขา ค่อนข้างกิ่งเยอะไปนิดนึงนะครับ โซนนี้ ที่เหลือก็รุ่นนี้ พวกนี้บานนะครับกำลังบานอยู่หางแย้ขึ้นเกล็ดนะครับ อันนี้นวลทองจันทร์ฝั่งนี้ก็เพิ่งจะบานนะครับ หางแย้ไหมหมดเลย อันนี้จะเป็นรุ่นหลังนะครับ แต่รุ่นไข่นกเนี่ย น่าจะหกร้อย ห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับ ไม่เกินเนี่ยผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวจะไล่แต่งไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ